ก็ สวัสดีคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ด้วยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป ไกด์การ สอนวิธีการไปเอาคลาสธนู แล้วก็รวมถึงจะพาทำการอัพขั้นจาก tier หนึ่งเป็น tier สี่นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ วิธีการไปเอา คลาสธนูเบื้องต้นเนาะก็จากจุด spawn นะครับ เดินตรงมาเลย เดินตรงมา นี่ครับ เจอแล้วฮะ มันอยู่ใกล้มาก ใกล้จุด spawn จริง คือ จากจุด spawn เดินตรงมาเลย แล้วเดี๋ยว อันนี้ผมก็จะทำให้ดูเนาะ เพราะว่าตัวนี้ผมผมยังยังไม่ไม่มีนะฮะ โอเค อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าธนูนะ แต่ว่ามันมองไม่เห็นเพราะว่าผม อ่าอวตารผมมันบังไว้อยู่นะครับ ก็ส่วนวิธีการทำขึ้น tier สองก็ ไปซื้อ tier สอง core มานะครับ จากร้าน Legit Shop เนาะ ด้านขวามือตรงจุด spawn นะครับ ซื้อมาเลย ซื้อมาอันหนึ่งก็ ไปใส่ของในที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนของเนาะอาร์เซนอล เป็นไอเทมกดใช้ครับ tier สอง core ก็ใส่ไปเลย ก็กดใช้ อ่า จะสังเกตว่าธนูเราเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เป็น tier สองละ แล้วก็เหมือนจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม ส่วนวิธีการทำขึ้น tier สามนะครับ ก็อันนี้เราก็ต้องไปซื้อของเหมือนกันนะฮะ ซื้อของเยอะมากสายธนูเนี่ย ก็จากจุด spawn นะครับ ให้ตรงมาตรงทางแยกนี้เนาะ อ่า แล้วก็ จะเห็นป่าตรงนี้ ก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลย เข้าป่าแล้วก็ตรงมา แล้วก็เอ่อ เอียงไปทางด้านขวาหน่อยนะ เดินเลาะด้านด้านขวามาหน่อย เลาะด้านขวาแล้วก็ตรงยาวไปเลย ตรงยาวตรงยาวก็จะเจอเรือตรงนี้นะครับ ให้ ให้กระโดดข้ามขึ้นไปบนเรือแล้วฮะ แล้วก็เข้าประตูไปเลย อ่า ทีนี้เราก็จะมาอ่ามามามาโผล่ตรงเกาะลอยฟ้าแล้วนะครับ สิ่งอ่าของที่เราต้องไปซื้อนะครับ จะอยู่ด้านด้านขวามือนะ เป็นร้านร้านค้าขวามือตรงนี้ ร้านชื่อ All You Need นะครับ จะเป็นสีเขียวๆเนาะ ก็ ให้เราซื้อไอเทมที่มีชื่อว่า Bag of Gold เนาะ สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย ซื้อมา ซื้อมาอันหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวจะพา อ่า อ่า พาไป ที่ตีอ่าบอส Challenger นะครับ ก็ให้ขึ้นเรือสีฟ้านะครับ ริมด้าน ซ้ายมือสุดเนาะ นะ มันจะมาโผล่ตรง trading นะครับ แต่ว่าตอนนี้ trading เขาเอาออกไปแล้วเนาะ เนื่องจากว่ามีปัญหากับเรื่องแบบเจอเจอคนใช้ hack เนาะ ปั๊มของ ก็หลังจากนั้นนะครับลงมาเลยฮะ อ่า ลงมาแล้วเราก็จะเจอกับเกาะ กลางน้ำข้ามไปเลยครับ จริงๆแค่ใจใส่ใส่ของที่มันบวก jump power ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ โอเค อ่า จริงๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าแบบ Boss Challenger มันอยู่ที่ไหนเนาะแต่ว่า ก็ บอกเส้นทางไว้แล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ดูทันไหมเนี่ย <laughs> ดูทันไหมเอ่ย ผมข้ามมาค่อนข้างไกลเลย โอเค เนี่ย Boss Challenger เนาะ ก็ตีเพื่อเอาเอ่อเจ้า Mystical Urn นะครับ แล้วก็พอได้มาเนี่ยก็เอาไปเปิดสุ่มหาไอเทมที่ชื่อว่า Reality Fragment นะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทั้งไอเทมที่ชื่อว่า Bag of Gold แล้วนะครับ เจ้าถุงเงินนะ รีดเงินผมไปค่อนข้างเยอะเลย โอเค ก็ใส่ไว้ก่อนครับ แล้วก็อ่า ไหนเอ่ย Reality Fragment ครับ หลังจากนั้นก็ให้กดใช้ Bag of Gold ก่อนครับ เนาะธนูก็จะกลายเป็น tier สามแบบนี้ อ่า ขนาดดูเหมือนจะไม่ได้เพิ่มแต่เปลี่ยนสีเฉยๆ แล้วก็ตามด้วยกดใช้อ่าเจ้า Reality Fragment นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ธนูเราก็จะกลายเป็นธนู tier สี่แล้วนะฮะ ค่อนข้างเท่นะ ผมผมชอบนะ แต่ คือธนูมันใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เนาะ เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทางอ้อมนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ